ราคาตามโปรจัดส่งล้อแม็กแบบนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้อย่างที่บอกครับว่าลูกค้าเน้น clean clean นะครับใส่ท่อเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันบ้างครับ Profender Jumbo คู่หลังนะครับ เปลี่ยนเพื่อให้มันเหมาะกับการโหลดนะครับ มันจะช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของโช้คได้ ถ้าเราใช้โช้คเดิมเนี่ยโช้คมันจะเสียเร็วนะครับ สวัสดีครับ ผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์ บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้นำรถของลูกค้านะครับ น้องยะสินทรนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ จองโปรในรุ่นตัว4ประตูตัวเตี้ยนะครับ ตัว S นะครับ ราคาตามโปรจัดส่งล้อแม็กแบบนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าลำนี้แต่งช่วงล่างนะครับ จบอะไรบ้างในราคา 39,000 ครับเชิญชมเลยครับ ครับในโปรคันนี้ 39,000 เนาะผ่อนเพียงเดือนละ 9,900 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ได้ เซ็ตช่วงล่างล้อแม็กงานแท้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อเลยครับว่า ล้อตัวนี้เนี่ยเป็นลายไหนงานอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยตามโปรจะเป็นงานแท้ นะครับ ตัวนี้เป็นแท้ไทยนะT37 ก้านยกนะครับ เป็นงานของ SCP นะครับ ก้านยกออฟตัวเตี้ยนะครับออฟหน้า 12 นะครับ ET 12 นะตัวนี้นะก็ค่อนข้างล้นนิดนึงนะครับ การยกนะครับ น้ำตาลงานสติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้นะควบยางกู๊ดไรท์นะครับ เบอร์ 265/40 นะครับกู๊ดไรท์ 265/40 นะครับ จัดทรงโหลดหน้า 2 นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นจัดทรงอยู่ที่ 4 นิ้วครึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ช่วงล่างว่าเรามีการทำอะไรให้บ้างนะครับ แน่นอนต้องมีโช้ค Profender อยู่แล้วแหละนะครับในโปรไปชมเลยครับ ก่อนจะลงช่วงล่างนะครับ เรามาดูรอบล้อหลังกันบ้างนะครับล้อหลังตัวนี้นะครับเป็นออฟบวก 15 นะครับ ก็ล้นพอดีพอดีนะครับ เป็นล้อ 5 รูอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะใส่อะแดปเตอร์แบบบางนะครับของ d s p e c นะครับอะแดปเตอร์เพิ่มต่างหากในโปรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบาง 18 มิลนะครับ 4,500 ถ้าเป็นตัวหนานะครับ อยู่ที่ 1 นิ้วนะครับ ตัวหนานะตัวนั้นเพิ่มอยู่ที่ 2,500 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบาง 18 มิลเพิ่ม 4,500 นะครับ ก็ยางตัวหลังนะครับ จะเป็นตัวยาง เนสนะครับ2ตัวนี้เป็นเบอร์295นะครับทับ35นะครับ เนส295ทับ35 Sport DS1 นะครับตัวนี้นะ รอๆเลยนะครับ โหลดหลัง4นิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการโหลดกันดีกว่าครับว่าช่วงล่างนั้นผมปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไปชมเลยครับ
นี่เลยครับช่วงล่างนะครับ มาดูที่เพลาหน้าก่อนเลยนะครับเพลาหน้านะครับจัดเซตให้นะครับแก้เพลายันให้นะครับ หัวเพลานะครับลูกยางนะครับไม่ได้มุดเข้าไปในเบ้าเกียร์นะครับแบบนี้ครับ นะครับการแก้เพลายันนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ กำลังสวยนะครับเพลาตรงเป๊ะจากตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะครับ เพลากลางนะครับมีการแก้เพลาตกท้องช้างให้นะครับเพลาไม่ย้อยตรงเป๊ะเลยนะครับนี่ครับ สูตรโหลดของทางเรานะครับจบเซตเลยนะครับแก้เพลางัดนะครับลำนี้มีท่อ หน้าเพลานะครับปากฉลามด้วยนะครับนี่ครับท่อหน้าเพลาปากฉลามนะครับสูตร OTC นะครับ นี่ครับ แล้วก็เพลางัดนะครับนี่แก้ให้เรียบร้อยครับด้วยกล่องโหลดปรับองศานะครับจะช่วยให้เพลาเนี่ยไม่งัดนะครับ นอกจากนั้นนะครับช่วงล่างยังอัปเกรดโช้คใหม่นะครับเป็นโช้คของ Profender Jumbo นะครับนี่เลยครับ Profender Jumbo คู่หลังนะครับ เปลี่ยนเพื่อให้มันเหมาะกับการโหลดนะครับ มันจะช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของโช้คได้ถ้าเราใช้โช้คเดิมเนี่ยโช้คมันจะเสียเร็วนะครับ แล้วก็โช้คเดิมเนี่ยมันจะยวบจะย้วยนะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender มันจะหนึบและขับดีกว่านุ่มกว่านะครับอาการโค้งอาการโยนตัวไม่มีนะครับจ้ำคอสะพานไม่มีการยวบเลยไม่ย้วยเลยนะครับนี่ครับ Profender คู่หลังนะครับ นี่ครับ คู่หลังนะครับ กล่องโหลดปรับองศาพร้อมนะครับ ดัดแหนบนะครับ2นิ้วนะครับแล้วก็กล่องปรับองศา2นิ้วครึ่งนะครับเนี่ยครับ สูตรโหลดจากทางเรานะครับจบครับ
ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของภายในนะครับคันนี้อย่างที่บอกครับว่าลูกค้าเน้น clean clean นะครับก็39,000เนี่ยจะไม่มี Defi ไม่มีบูทนะครับแต่ว่าเซ็ตช่วงล่างอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ให้จบเลยนะครับพร้อมกับโช้คนะครับคู่หลังนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการยึดเกาะถนนเนาะทีนี้เรามาดูภายในพื้นๆของตัว S กันบ้างตัวเริ่มต้นเนาะก็จะเป็นคอนโซลแบบธรรมดาทั่วไปนะครับพวงมาลัยยูริเทนแบบ3ก้านนะครับตัว เครื่องเล่นเรามีเครื่องเล่นแบบวิทยุให้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแบบนี้เลยนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ นอกจากนั้นคันนี้ อย่างที่บอกครับใส่ท่อเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันบ้างครับ
ท่อกันเลยครับ มันลั่นๆนะครับหน้าเพลา
คันเร่ง ยังหน่วงอยู่นะครับขนาดใส่ท่อหน้าเพลานะคันเร่งหน่วงนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่คันเร่งไฟฟ้านะครับ ครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับเราก็ยังมีของแถมอีกมากมายให้ท่านนะครับพร้อมกับตัวฟิล์มเมื่อกี้ไม่ได้อธิบายนะครับฟิล์มเนี่ยลูกค้าเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มดำเขียวสายฟ้าใสนะครับเลือกได้หมดตามใจชอบเลยหรือว่าจะเป็นเซรามิกดำก็ได้นะครับของแถมนะครับเราก็มีพรบประกันชั้นหนึ่งนะครับถ้าจดทะเบียนเป็นของกทมให้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะนะครับแล้วก็อีกมากมายหลายอย่างมากของแถมเนาะแล้วก็ชุดโปรเปลี่ยนล้ออยู่แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้สำหรับสายคีนแต่งเหมือนน้องยะสินทรคันนี้นะครับลูกค้าจากนครปฐมก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับเดี๋ยวให้น้องตากล้องพาชมรถรอบคันเลยครับสวัสดีครับ